สวัสดีครับ ขอพรีวิวหลักสูตร สร้างทีมงานให้มี ห้า เอ ในสถานการณ์ปัจจุบันครับ ทุกท่านคงทราบแล้วนะครับ สถานการณ์ปัจจุบันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะผันผวน ไม่แน่นอนนะครับ และก็คลุมเครือซับซ้อนไปหมด เราเรียกว่ายุค VUCA World ครับ ท่านหลีกเลี่ยงยุคนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นสถานการณ์ที่กำลังมีเทคโนโลยีเข้ามา disrupt พฤติกรรมผู้บริโภคมีการเปลี่ยนแปลง ลักษณะการทำธุรกิจมีความหลากหลาย และทุกอย่างไม่สามารถทำนายได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คำถามคือแล้วทีมงานเราล่ะครับ พร้อมปรับเปลี่ยนตัวเอง คิดอย่างไรกับสถานการณ์แบบนี้ ห้า เอ จะมาช่วยให้ทีมงานของท่านอยู่กับสถานการณ์แบบนี้และสร้างผลลัพธ์ได้ครับ คร่าวๆในหลักสูตรออนไลน์นี้จะมี A ที่เป็นตัวแรกคือ Attitude ครับ ช่วยทำให้ทีมงานสามารถที่จะสร้างกรอบความคิดเชิงบวกในทุกๆสถานการณ์ได้ และให้เขาเห็นว่าจะทำอย่างไรให้ตัวเองลงมือปฏิบัติในเชิงของการปรับเปลี่ยนตัวเองเป็น adaptability ครับ หลังจากนั้นแล้วก็จะทำให้เขาเห็นว่า adapt เสร็จแล้วจะต้อง agile หรือมี agility mindset ด้วย คือสร้างความคล่องแคล่วว่องไวยืดหยุ่นพร้อมปรับเปลี่ยนกับสิ่งที่ไม่แน่นอนอีกครั้งหนึ่งด้วย และทำให้เขาไม่ลืมที่จะทำงานกันเป็นทีม เป็น alignment ทีมหลายทีมทำงานกันก็เป็น alignment ให้กับองค์กรครับ สุดท้ายครับ attention คือสิ่งที่เขาต้องให้ความสำคัญระหว่างการทำงานให้มาก เพราะเป้าหมายสำคัญกว่าความไม่แน่นอน แต่ความไม่แน่นอนเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ใช้ สี่ เอ แรกกับความไม่แน่นอน และใช้ A ตัวที่ ห้า จดจ่อกับเป้าหมาย ก็จะทำให้ทีมงานของท่านประสบความสำเร็จในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ได้ครับ